สวัสดีเด้อพี่น้องป่องไปผู้ติดตาม ลาวประตูชัยมาแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วได้ออกอากาศเลยน้องพี่น้องเนาะลาวประตูชัย จักมันได้เท่าไรดอก ได้จักหลุดดอกบ่ได้เบิง แต่ว่าลาวสามัคคีปล่อยไปแล้วลาวสามัคคีมีแตก ลาวประตูชัยสองหรือสามนี่แหละประมาณนะ หาจากน้อยจังไปเบิงว่าได้เท่าไร อันนี้เบิงให้ไรก่อนเบิงพระงามๆกัน ยามมื้อแลงแดด แสงแดดลงพระกะงาม พญานาคกะงาม มีแท่นกำลังสร้างเดียวกับสิมีท้าวเวสสุวรรณแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเวสสุวรรณนำกันงามๆมาขอเลขขอเบอร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อทางสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วเราก็ขอเลขเจ้าเฮา ตกแต่งสีเสร็จสิ้นแล้วก็ ฉลองกันตัวพี่น้องงานใหญ่ตะบานนี้ สามมือสามคืนกันตัวน้องพี่น้องเนาะ เอาเบิ่ง สิได้เบิ่งของงามๆแล้วเด้อพี่น้องท้าวเวสสุวรรณก็สิมางามๆหมอลำกับมวลมวลแล้วปีหน้าปีหกเก้าปี หกเก้าหมอลำกับมวลมวล หมอลำกับมวลมวลงานกันใหญ่ๆ สามมือสามคืนแล้วพี่น้องเนาะ เอาบ่แล้วก็ไปเบิ่งเท้า เบิ่ง ท้าวเวสสุวรรณนี่อีกบ่กี่มื้อก็เห็นแล้วพี่น้องเอาบ่แล้วก็ไปเบิ่ง ลาว ประตูชัยต่อนะพี่น้อง เด้อพี่น้องมาในผู้ติดตามลาวประตูชัย มาต่องวดกันพี่น้อง ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อลาวประตูชัยเดินสามหลุดอยู่เมื่อวานนี่ ได้สามหลุดอยู่ เดินดีอยู่ ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้อง ได้สามหลุด ถือว่าเดินดี ลาวประตูชัย เดินสามหลุดนี่เก่งแล้วมือ มืออื่นเช้าก็เอาอีกเต็มเต็มพี่น้องมีแตกเด้อมืออื่นเช้าเด้อดีใจน้ำพี่น้องผู้ติดตาม กะอย่าถึงอย่าปาก็ได้พี่น้องเด้อได้สามหลุดสองหลุดนี่ก็อยู่ได้ได้สามหลุดอยู่ได้ได้สองหลุดนี่ ถือว่าอยู่ซื่อๆซ้ำมวนซื่อๆเนาะ เอาละประตูใส่มือว่านนี่ มือเช้านี่ไหม เราประตูใส่วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราประตูใส่ก็จับคู่ คู่วิ่ง สองกับเจ็ดนี่ เราประตูใส่หลุดพี่น้องของเราประตูใส่หลุด เราสันติภาพ เราสันติภาพก็หลุดไป มาเล่าวิไอ มาประชาชนเล่า เด่นเจ็ดล่องสี่เขาทั้งสี่ทั้งเจ็ดพี่น้องได้สองสี่เจ็ดศูนย์ สองหลุด มาเล่าเอกตา เด่นเก่าล่องหก เขาหกหลุดพี่น้องเขาหก ได้แปดหกจับเก้าหกเป็นแปดหกเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบ หกเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเสาร์พี่น้อง มื้อเสาร์สิเป็นตัวใด ลาวประตูชัย แต่เราสามัคคีนี่เก่งพี่น้อง มื้อแลงก็ได้ลุ้นกันอีกแล้วลาวสามัคคีมีแตกโอ้เขาหลายรอบเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่ารับก่อนผู้ใดติดตามก็ได้ อย่ารับก่อนเอาให้ คากับเขาเศร้าก่อนจังหลับจังนอนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบ หก ที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จับคู่ จับคู่ ห้าศูนย์ อย่าบังลูกอย่าบังอย่าบังผลอย่าบังเงาอย่าบังเงา ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง กลมเจ็ดศูนย์ ร่องเก้าเจ็ด ร่องห้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องศูนย์ ลาวสันติภาพ สันติ ภาพ สันติภาพ จับคู่ ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง กลมเจ็ดศูนย์ ล่องศูนย์ห้า ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ ประชาชนลาว จับคู่ เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ด โอ้สามรายการเกี่ยวแต่ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยพี่น้องเนาะ หนึ่งสอง วิ่ง ศูนย์เจ็ดวิ่ง ศูนย์เจ็ดวิ่ง กลมศูนย์เจ็ด ล่องเจ็ดห้าล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ เอ็ก ลาวเอ็กตา เอก ตา จับคู่ สามสี่ สามศูนย์ สามแปด วิ่ง สามศูนย์ กลมสามศูนย์ ล่องสามสี่ ล่องสามแปด คู่วิ่งเด่นสาม ล่องศูนย์ กลุ่มพี่น้องกลุ่มไล่แอดเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเสียดเขากลุ่มเขาไล่ก็เข้ามา สาม ห้า สี่ ห้า แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโชคกันมื้อแลงพี่น้อง มื้ออื่นเช้าบ่แม่นมื้อแลง สุดลาวประตูชัยนี่มื้ออื่นเช้าตีห้าครึ่งพี่น้องเริ่มสาย ลาวประตูชัยวันที่ ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ห้าศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเจ็ดศูนย์ล่องห้าศูนย์ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ เราสันติภาพ ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเจ็ดศูนย์ ล่องศูนย์ห้าล่องศูนย์หนึ่งคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ ภาษาส้นเล่าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองวิ่งศูนย์เจ็ดกลมศูนย์เจ็ดล่องเจ็ดห้าล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ ลาวเอกตา สามสี่สามศูนย์สามแปด วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ล่องสามสี่ล่องสามแปด คู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์เอาพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำเด้อให้กำลังใจปูน้ำเนี่ย ให้สุขๆมันๆกันทุกคู่ทุกคน ให้เงินน่องท่องไหลพี่น้องบ่เก็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันอีกเที่ยหนึ่งกับวันที่ ยี่สิบเจ็ดพุละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี